ลำดับต่อไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาตอนนี้อยากให้หนุ่มๆเนี่ยเชิญชวนแฟนคลับบางท่านที่ยังไม่ได้ช็อปนะคะกับกิจกรรมวันแม่ Happy Time with Mom
Happy Time with Mom
อย่า
เนี่ย
149 บาทกับดาวนี่ เราจะพาไปเที่ยวตลาดบางน้ำผึ้งกัน
ครับผม ใช่ใช่สมุทรปราการใช่ไหมครับผมก็คือซื้อสินค้าของดาวนี่ซื้อดาวนี่ให้ครบ149
มีใคร ใช่ ถูก
บาทนะครับผมแล้วก็
ใช่แล้ว
จูงมือคุณแม่มา
ต้องจูงนะ
ต้องจูงมือมาครับผม
เดินมาธรรมดาไม่ได้
เรามีสโคปอายุคุณพ่อต้องอายุไม่ต่ำกว่า15
อ๋อ
ปี
ถ้าคุณแม่ล่ะ
คุณแม่ไม่จำกัดแล้วกัน
อ๋อโอเค
จะให้คุณแม่ต่ำกว่า15 ปีเหรอจ๊ะ
ลำบากนะอันนี้ลำบากนะ
คงไม่ดีนะ
เออลำบากนะ
ครับผมแล้วก็เราจะได้คู่แม่ลูก
ค่ะ
ตอนนี้เราจับในแต่ละทีละ 10
ในแต่ละสาขา หายใจหายใจก่อนหายใจก่อนโอเค
ทีละ10 คู่ใช่ไหม
ถูกค่ะ
ทีละ 10 คู่นะครับผมแล้วก็เราจะพากันไปทำกิจกรรมที่ ตลาดบางน้ำผึ้ง
ถูกต้อง
ครับผมวันที่19มีผมมีพี่รุธมีน้องแคนด้วย
อ้าวได้เอามา
ทำอะไรบ้างในวันนั้น
ครับแอม
น้องแอมมาจับให้วันนี้ไง
ได้
อ๋อเหรอ
น้องแอมมาจับให้วันนี้
แอมถือว่ามาช่วยพี่แล้วกันนะ
ได้
โอเค
พี่ถูถ่ายไป
ครับพี่รุ้คะในวันที่19สิงหาคมเราทำอะไรกันบ้างคะ
ครับ ครับก็มีกิจกรรมมากมายครับฟังรู้เรื่องไหมฮะ
ฟังรู้เรื่องฟังรู้เรื่อง
รู้เรื่องครับก็มีกิจกรรมเยอะแยะนะครับที่เราจะได้สานสัมพันธ์กับคุณแม่
ทำอะไรบ้าง อ่าฮะ
ก็ไม่ว่าจะเป็นการพาคุณแม่วิ่งมาราธอน100 กิโลเมตร
แลน ลี่แลนลี่
เยอะไป
ชิวๆสบายๆที่ตลาดน้ำผึ้ง
ก็ มีกิจกรรมนะครับมี meet and greet ด้วย
มันคือการ walk และเลียว
มี meet and greet ด้วยแล้วก็มี
ไม่เย็นกรีด
มินิคอนเสิร์ตของพวกเรา3คน
แล้วก็
ใช่
ทานข้าว
ทานข้าวด้วย
ทานข้าว
นะคะเอาล่ะตอนนี้เราได้รายชื่อนะคะสำหรับผู้ที่ช็อปครบ149 บาทมาแล้วนะคะเราจะเลือกผู้โชคดีก่อน10 ครอบครัวและสำรองอีก5 ครอบครัว ทั้งหมดเป็น15 ท่านฉะนั้นหยิบคนละ 5นะคะ
ครับ ก่อนเลย
ให้เกียรติคนป่วยก่อนครับเกียรติกัน
นะเวลามารายงานตัวนะคะ10 ท่านแรกที่ประกาศรายชื่อถือว่าเป็นตัวจริงอีก5 ท่านถือว่าเป็นตัวสำรองนะคะ สำคัญเหมือนกันทุกคนนะคะแต่เราก็มีเก็บเอาไว้เป็นสำรองเผื่อท่านใดไม่สะดวกในการเดินทาง นะคะเมื่อเราประกาศชื่อนะคะรายงานตัวด้านหลังเวทีเลยนะคะไม่ต้องมาหน้าเวทีนะคะ
อ่านเลยนะครับ ให้อ่านเลยไหมฮะ
อ่านเลยค่ะน้องรุธ
คุณสุภาวดี อัดมงคลชัยอยู่ไหมครับ
เชิญค่ะหลังเวทีในที่สุดก็ได้นะคะ อ้าวชื่อซ้ำ
คนต่อไป
ค่ะ
คุณภาวิดา นามวงศ์
คุณมาวิรัตเชิญค่ะหมายเลข2ไปแล้วนะคะ
คุณทารารัตน์
ธารารัตน์
สุวรรณชาติ
ธารารัตน์สุวรรณชาติค่ะ
อยู่ไหมครับ
ยกมือนะคะอยู่ค่ะ เป็นหมายเลข3ถูกต้องไหมคะ หมายเลข4ค่ะ
อะไรนี่ สินีนัทปะสินีนัทบุญจันทร์ครับ
อยู่ไหมคะอยู่นะหมายเลข4ค่ะ รายงานตัวด้านหลังเวทีเลยนะคะ
สุดท้ายแล้วคุณกาญจนา อะไร
กำเนิดพลอยป่ะกาญจนากำเนิดพลอย
นนกระโทก
อยู่ไหมคะ
คุณกาญจนานนกระโทก
คุณกาญจนานนท์กระโทก5ครอบครัวครบพอดีนะคะรายงานตัวด้านหลังเวทีเลย
ของเราครบทุกคน
คิวที่2คิวน้องดิวคิวน้องดิวอ่านก่อนเลย
คุณอารีรัตน์คุ้มได้อยู่ครับ
หมายเลข6ค่ะ อยู่ส่งต่อด้านหลังเลยนะคะหมายเลข7 ค่ะ
คุณปณิธานสุขใจครับ
ได้แน่นอน
โอ้ได้กรี๊ดออก
กรี๊ดดังขนาดนี้ต้องอยู่แน่นอน
คุณจุธามาศห้อมล้อมครับ
เมื่อกี้สร้างกระแสหรือเปล่าครับ
โอ้ย กรี๊ดเหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลย
อยู่ไง
คุณพัชรินทร์ดวงแก้วครับ
ยินดีด้วย
กรี๊ดสิกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด
กรี๊ดแล้ว มาครบมาครบก็เดี๋ยวรายงานตัวนะคะ
คุณนุสราอุ้ย
ไปลุกไปงานรายงานตัวก่อนนะ
คุณนุสราศีลคมันตกุล
อะ
อะไรนะ
คุณนุสลา
สิระยะสิระขะศิละบะ
ศิรยะ
สิระยะ
อะไรอ่ะมณฑล ศิรยะมณฑล
อ๋อคุณนุสราศิระยะมณฑลครับ
อยู่ไหมคะไปแล้วครบ10ท่านแรกและสำรองอีก5ท่านค่ะเดี๋ยวช่วยดู
ไปแล้วโอเค
อันนี้ตัวสำรองนะครับ
ค่ะโอ้โห
ไม่ต้องไปบอกเขาก็ได้
ไม่ใช่
สำรองไว้แล้วก็ภาวนาว่า10คนแรก
ให้เขาถูกหวยไปเที่ยวเมืองนอกไปนะท่านแรกค่ะ
ไม่ว่างไป คุณมยุรีสังขมาลัยครับ
อยู่นะคะยกมือแล้วค่ะ
อยู่ คุณ นันทพัฒน์
น่าลุ้นมากเลยนะ ดูลุ้นมากเลย
รันพวกเหรอ รันพวา รันพวก
อยู่แล้วเจอแล้ว
เบบี้เบบี้
เจอแล้วเบบี้เบบี้เจอแล้ว
คุณชาวนากล่อมใจ
วางกล้องก่อนไหม
อยู่ไหมคะ
คุณชาวนากล่อมใจครับ
ชาวนา
อยู่นะคะ
อยู่ครับอยู่
อ๋อชาวนากล่อมใจ
คุณ
ชาวนา คุณหือ
คุณทันชนก
ลง
เขมรเหรอ
นึกถึงชื่อหนึ่ง
แน่ใช่
คุณ พอละ
ใช่ไหม เบอร์โทรลงท้าย67นะ ต่อ
คนสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
คุณคนึง
คนึงนิดหรือเปล่า
เสากวิหารี
อยู่โอเคครบ
นะ
นะคะสำหรับท่านใดที่พลาดในสัปดาห์นี้ไปสัปดาห์หน้านะคะวันที่ 5 สิงหาคมตามไปลุ้นกันได้ที่
ครับผม
Home Fresh มาสาขาเดอะมอลล์บางแคนะคะสัปดาห์นี้ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้ง 15 ท่านด้วยค่ะปรบมือ นะคะและสำหรับตอนนี้เนี่ยเนื่องจากพี่รุจหายใจไม่ออกแล้วเดี๋ยวเราจะส่งพี่รุจกับพี่ดิวไปดูแลตัวเองหลังเวทีกันก่อนยกเวทีคนแข็งแรงสุดกันก่อนเลยปรบมือน้องดิวน้องแอมด้วยค่ะ ไป
ไม่นะ
ไม่
น้องดิวน้องนุชลงก่อน
ไม่ขอเถียง ไม่ได้
นะ
เออ
แข็งแรงสุด
อ๋
ทำไมพี่
อพี่รู้ว่าดิวก็แข็งแรงเหมือนกันนะแต่ปล่อยน้องก่อนคนแรกละกันเชิญค่ะ
ครับปรบมือให้แอมมาแล้ว
โอเคครับผมก็ขอเข้าสู่ช่วงมินิคอนเสิร์ตของพวกเราทั้ง3คนนะครับเริ่มต้นด้วยจากแอมก่อนนะครับ ฟังเพลงนี้กันครับผมนะไม่ได้ร้องนานมากแล้ว เป็นเพลงแรกในชีวิต